นี้
ช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะคะ
ถูกต้อง
เออเสียบกันนะนะคะอ่ะก้มบ้าง
จงเลือกที่ที่เป็นชีวิตของคุณนะครับ
เอ๊ อ่ะยิ้มยิ้มเอาไว้นะคะ อ่ะมองกล้องกลางนะคะ
สามปี
เลขสามใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะแขกคนพิเศษจาก เอ ไอ เอส ของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณมากๆ
เอาละค่ะเราเดินทางมาอ่าเดี๋ยวเชิญนะคะ
เชิญด้านล่างนะครับผม นี่คือ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของกิจกรรมของเราในวันนี้แล้วนะคะกับงาน
ครับ ครับ
ฉลองครบรอบสามปี Acts Channel และก้าวเข้าสู่ปีที่สี่อย่างมั่นคงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยกิจกรรมของเราถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีดังต่อไปนี้ขอขอบคุณนะคะ
พี่นุ่นครับพี่นุ่นครับรู้สึกว่าเราจะได้ผู้โชคดีเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ
อะไรคะอะไร อะไรคะ อ๋อมีมาอีกใช่ไหมคะอ่ะมา
เราต้องเรียนเชิญในโอกาสนี้เลยนะครับผม
อ่ะมาค่ะ
เชิญเลยนะครับนี่คือเราแขกคนสำคัญนะครับจากทางเอไอเอส
อ๋อ อ่ะยังยังเป็นแขกคนสำคัญอยู่
นะครับ ถูกต้อง
ค่ะ
เอาละครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆกันถ่ายรูปกันอีกสักภาพหนึ่งนะครับ
อ่ะชิดเข้าไปเลย
นี่คือโอกาสสำคัญนะครับที่เราจะมาร่วมแสดงความยินดีกันกับการก้าวเข้าสู่ปีที่สี่
ใช่ค่ะ
Acts Channel
เป็นแขกคนสำคัญนะคะที่ เอ่อเราเชิญมาร่วมงานด้วยแล้วก็ได้มาถ่ายรูปร่วมร่วมกันด้วยกับศิลปินของเราทั้งนักแสดงแล้วก็พิธีกรจากช่อง Acts Channel ของเราด้วย
ถูกต้อง
อ่ะขอบคุณค่ะยังไม่หมดมีอีกนะคะยังมีอีกค่ะ
มีอีกมีอีกมาเป็นลำดับนะครับ
อ่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบพระคุณนะครับเชิญลงด้านล่างก่อนนะครับ เชิญชุดใหม่เดินสวนขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่แหละครับสิทธิพิเศษของคนที่เลือกใช้ชีวิตในแบบของคุณนะครับ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะชีวิตในแบบของคุณ
ถูกต้อง
แต่คุณเป็นคนพิเศษสำหรับพวกเรา
อ่าแล้วชีวิตในแบบพิเศษของน้ำนุ่นเป็นยังไง
เออ เออเหมือนทุกๆคนนั่นแหละค่ะอ่ะมาแล้วอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ
เชิญนะครับเชิญเลย เชิญทุกท่านนะครับ
อ่ะยิ้มยิ้มกันต่อไปนะคะยิ้มกันต่อไป
ขยับเข้ามาใกล้กันนิดหนึ่งนะครับ
ยิ้มกันต่อไป อ่ายิ้มมองกล้องค่ะอย่าเพิ่งคุยกันนะคะ อ่ะมองกล้องกลางค่ะ
ด้านล่างเหมือนถ่ายรูปเองนะฮะช่วยกรี๊ดกันด้วยขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับผม
อ่ะกลุ่มต่อไปค่ะ
และชุดสุดท้ายนะครับผม
กลุ่มสุดท้ายค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับอ่ารบกวนพักผ่อนด้านล่างนะครับ เชิญด้านล่างนะครับเชิญด้านล่างนะครับ และชุดสุดท้ายนะครับเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ
แขกคนพิเศษนะคะ
เชิญครับเชิญตอนนี้เลยนะครับ แม่ต้องบอกว่าตอนนี้ไฟสว่างไสวมากๆนะครับใครมีป้ายยังไม่เปิดไฟรีบเปิดไฟตอนนี้เลยนะ
คืนนี้ถ้าเกิดไฟ
ภาพกำลังสวย
คือไฟดับเราก็จะเห็นทุกคนเพราะป้ายไฟเยอะมากนะคะ
ถูกต้อง ขอบพระคุณมากๆ
อ่ะยิ้มค่ะยิ้มยิ้มไว้ อ่ะยิ้มไว้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแขกคนพิเศษนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านมากครับผมขอบคุณครับ
จากเอไอเอส นะคะเอาละค่ะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆของเราในวันนี้แล้วนะคะ
ครับ
ขอบคุณทุกๆคนมากที่มาร่วมกิจกรรมดีๆกับเราแบบนี้นะคะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นค่ะต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับผม
ปรบมือให้หน่อยอ่า
ขอขอบคุณแกนิเย่ไลท์ครีมบวกครบในหนึ่งเดีย
เย้ขอขอบคุณฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ
ว ขอขอบคุณแม็กชี
เย
น้
ขอขอบคุณวุ้นเส้นทับตาเกษตรอร่อยเบาๆเอาใจหุ่น
คนที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเหล่าพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่มาทำข่าวของเราในวันนี้ด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยในสถานที่ของเรานะเซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระรามเก้า เอาส่งเสียงให้ผู้สนับสนุนใจดีของเราหน่อยแล้ว สุดยอด
และแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่บนเวทีตรงนี้รวมถึงทีมงานทุกๆคนของ
ค่ะ
S Channel นะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนที่เป็นแฟนของ S Channel จากใจขอบคุณครับ
เย้ เอาละค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ